โรงเรียนบ้านเสวยซุง ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบึงกอก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คนดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ครู แปด คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน จำนวนนักเรียน หกสิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานของนายคมสันโพเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสวยซุง ผู้อำนวยการโรงเรียนใช้หลักบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยคณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ในการส่งเสริมความเท่าเทียมทางการศึกษาของนักเรียน เปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการวางแผนเพื่อพัฒนาโรงเรียน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนภาคีเครือข่าย โดยคณะครูนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ชุมชนและภาคีเครือข่ายเข้ามาส่งเสริม สนับสนุน ด้านทุนการศึกษา และการจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านเสวยซุงเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สภาพปัญหาที่พบคือครูไม่ครบชั้นและสอนไม่ตรงตามวิชาเอก ผู้บริหารโรงเรียนได้มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ลดภาระครูในการจัดเตรียมการเรียนการสอนในวิชาที่ตนเองไม่ถนัด ให้ครูทุกคนตระหนักและเห็นความสำคัญในการจัดการเรียนการสอน โดยการนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี มาปรับใช้กับการสอนปกติในโรงเรียน
อันนี้เขาเรียกว่า ใช้กับอะไรบ้างนะ ในคณิตศาสตร์เวลาเราเจอเจอเป็นยังไง จุดสองจุดเวลาอัตราส่วนเจอในพวกเศษส่วนเดี๋ยวป หกเราจะเจอแบบ
โรงเรียนบ้านเสวยซุงมีสื่อดีไว้รับสัญญาณที่เพียงพอ และมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนรู้ ครูมีบทบาทในการจัดเตรียมแผนการสอนใบงาน และสื่อต่างๆ อำนวยความสะดวก ดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประเมินผลและสะท้อนผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และตั้งใจเรียนรู้ไปพร้อมกับนักเรียนต้นทาง จากการจัดการเรียนรู้โดยรูปแบบการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ทำให้นักเรียนได้เรียนกับครูที่มีความเชี่ยวชาญในรายวิชานั้นๆ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ทั้ง อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เอ็น เอส โดยมีค่าเฉลี่ยรวมคะแนนสูงกว่าระดับประเทศในทุกๆปี นักเรียนมีความสามารถในการประกวดแข่งขันทักษะวิชาการ และโรงเรียนบ้านเสวยซุงได้รับให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบฝึกการเรียนรู้ในสภาพจริง การพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และโรงเรียนบ้านเสวยซุงได้รับการประเมินและรับรองคุณภาพการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา รอบที่ ห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากการใช้หลักบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยคณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ช่วยให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นตามเป้าหมาย และพัฒนาขึ้นอีกต่อไป
เรียนดีมีความสุขเฮ้